ในเพลงเวงพาหาลือนะชาลิติสีนโสนโมพุทธายนมพานาจาริติเพียงรวยไม่ขายนะ อ่ะโยมมาจะหมดแล้วของ ครับเอา ตอนนี้ก็ขอเจริญพรนะท่าน นะครับ บนเวทียินดีต้อนรับนะ เหลือแค่นี้นะเนี่ยหมดแล้วนะ หมดแล้วนี่ของใครที่เขาจองไว้เนี่ย นี่
เพื่อเป็นการถวายการต้อนรับ
ครับ
นะครับครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมก็จะมีการคล้องพวงมาลัยนะครับเป็นการต้อนรับโดยท่านรองนายกนะของเราแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสองหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นฤกษ์เป็นชัยเป็นโอกาสดี ยันโต โพ ปราชิตาปาลังเก สีเส ทังธรรมจาริสุปตากินังกาย
อนุโมทามิ นี่ นะครับ ครับ โอ้ แกะเลยแกะเลยตังแกะถุงออกเลยไม่เอาไม่ห่อห่อ ใครครูบาอาจารย์ นะเอาท้อแย่เลยนะ เล็กมีไหมมีไหมน่าเอามา เออครับ
ครับ กราบขอโอกาสคณะสงฆ์ แล้วก็เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน มีรายชื่อนะครับ ครับประจำประจำไว้ก่อนอย่าเพิ่งจุดนะครับเดี๋ยวจะได้จุดพร้อมกันนะครับให้ประจำไว้ก่อนนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่มีรายชื่อนะครับนะ อ๋อคุณแม่นิพาพรสักแก้วพร้อมบุตรธิดานะครับอาขอเรียนเชิญ อาขอเรียนเชิญเลยนะประจำที่ไว้ก่อนนะครับประจำ มีรายชื่อ
ของเรากำลังจะเทนะครับยอมยอม
ท่านที่มีรายชื่อประจำ เตรียมไฟแช็กเตรียมอะไรให้พร้อมนะนะญาติโยมที่เป็นเจ้าด้านหน้าด้านหน้าเอาขอเรียนเชิญนะจะไม่ว่าจะมาเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคณะ นะองค์พระสีวลีนี้ถือว่าเป็น พระมหาเถระเอตทัคคะด้าน มหาลาภ นะในสมัยครั้งพระพุทธกาล นะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาจะเสด็จ นะไปที่ไกลๆพระองค์ก็จะทูลพระองค์ก็จะถามว่าพระสีวลีสักครู่นะเราก็จะได้ร่วมกัน จนถึงเหล่าทวยเทพเทวาบางท่านบอกโอ้โอ้เนี่ยเราสร้างนะในสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นในสิ่งที่เรายังไม่เคยสร้างก็ด้วยอาศัยแรงศรัทธาของพวกเราทุกท่านทุกคนเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ หลวงพ่อบอกโอ้ โห โท สัพพัญญุตายาโน ธัมโมโล กุตโร วะโร สังโฆ มาคา ภะลาโท จา เอ เจตังรัตนาตยัง เอ ตัสสา นุภา เวนะ สัพพะโท คา อุปัฏฐาวา เอ เต ภุมมา จายันตัวเท วาชลทลวิสาเม ยาคาคันธาพนาคา เตทันตา สันติเก ยังมุนีวรวจนัง สาธโวเมโสนัน ตุ ธัมมัสสะวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสะวนกาโลอายัมพทัน ตา ธัมมัสสะ วนกา โล อายัมพทั นตา วันทิตวาจริยปาทังเมสการิยะสัมพินทยายัง สัพพโทสังวินาสันติสิริเทพยา วิโยธยามังมเหสุลังปทวาสังวิสุทธาเทเวสาสัพโพทิพายสักเคมันตุมารสิทเท โอมพระภูมิพระธรณีกุงพาเลตัมปยะปริวาราเอหิสัทธายาอาคาชันโตปริพุนชันโตสวาหายานัมมาลิสิรันสานาโค ปัทวียังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา ปุริมาติสังทัตลาโทจะมหาราชาทิสาภาเค เตติเปตุมเหอนุราคันตัวอาโรคเยนะสุเขนะจา อาคเนยยัสมิงคันทโพ จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุเมอนุราคันตัวอาโรคเยนะสุเขนะจา ทาคินาสมิงวิรุณหโกจะมหาราชา เทสาภาเคเตปิตุมเหอนุราคันตัวอโรคเยนะสุเขนะจาอาราติงสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุราคันตัว อาโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมาสมิงวิรูปโคจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุราคันตัวอาโรคเยนะสุเขนะจาพายาปัสมิงนาโคจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุราคันตัวอาโรคเยนะสุเขนะจาอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุราคันโตอาโรคเยนะสุเขนะจา เอสานสมิงยาคาจะมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุราคันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา โสปะพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปาริสมิงทิสาภาเกจตารโรเทวามหาเทวาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพระมโนจาสยเททางทิโตจาสุราโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโก เอเตจตารโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนา สังฆปัสสนาพุทธคารวตา เอหิสมาคันตวาอาคาชันตุปริพุนชันตุ ทิโตจาสุราโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโกจาจรังวาทิตังวาติทังวานิสินนังวาสยานังวารติงวาทิวังวาสัพพทาตังรักขันโตมหาเทวาติ นามามิอธิปติงมหาเท วัง ท่านผู้มีปุญญาธิการคือพระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ เรือเสมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทาธิราชเจ้าอันเป็นประธานแก่มุนิกรอมรคณาเทวดา อ่านหลักษาสัตตพิธีเลิกในภูมิโลกนี้นกาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพลีกรรมบูชายาคพิธีตามวิสัยจารีตโบราณขอเดชะอำนาจพระอิสราธิบดี จงประสิทธิกิจโดยอิสรภาพตลอดจนถึงแก่ท่านเจ้าภาพผู้ร่วมอนุโมทนาบุญในกาลครั้งนี้
สาธุได้เป็นเรื่องสายด้วยสาธุ
ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โอกาสาข้าพเจ้าขอเป่าประกาศอัญเชิญไทยวเทวราชสุราริศ อันสิงสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งช่อชั้น สักขไลเยสันตาสันตจิตตา เทพยเจ้าเหล่าไรทรงศักดาเดชเป็นจอมเทเวศอันเลืองฤทธิ์ มีกมลสมาธิจิตสงบสงัด
ใกล้เรียนนี่ ช่วงฝนใกล้แล้ว
ตั้งอยู่ในปัญจ
คือบอก ถ้าพอดีบอก
เวรรัสตบุรุษ
เริ่มแล้วมั้ง
ติสรณะสรณา มีพระทัยไตรรัตน์อันประเสริฐโสดเป็นสรณะ
ถ่ายไหม ถ่ายไหมถ่ายแล้ว
เครื่องกำจัดภัยไกลปัทวะวิบัติเหตุ
ไม่ผู้ใหญ่นะจะถ่ายไหม
ภุมมาภุมมาจะ
ถ่ายกับใคร
เอาหันหลังไปนี่แหละ
สถิตนาทิพย
ฮะ
หันหลังไปนี่แล้ว
นิเวศภูมิมณฑ
อ๋อ
ล
เห็นไหมนู่นน่ะ
และเบื้องบนเวหานภากาศเอเตโลกันตะเรวา
เออเอาไหม
ชวนเทผู้ทรงฤทธิ์มเหสวนมเหสักอันสถิตนาทิพยสัมพิมานสันโตสันโตภูมิบวรสันดานอันสงบระงับบาป ดำรงเทวานุภาพ
มันย้อนแสงเลย
ด้วยบุญญาจะพระมุโน
โอ้งามไม่ดีว่ะ
ขอ ไทยเทเวทั่วขอบเขตสากลจักรวาลต่างอินพรหมยมการยักษาธิราชจงมารวมกันสันนิบาตรับส่วนบุญยังมโนเอหิกตัมปุญญังกุศลใดที่คำจุนชำระจิตให้สำเร็จได้พิพิธสมบัติเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอันประกอบด้วยคุณธัญพรม่วงมุกคุณชัยวัฒน์วานคำคุณประสิทธิ์ปราภัยนางสาวนภัสวรรณปันเอกวงนางสาวบุตรสากุลเอือสากุลคุณควนชัยวรกิจรุ่งโรจน์คุณธัญภัคนันสุริยมาศคุณป่าเฉลาพิมพ์สอนคุณมงคลพันสำลิดคุณพ่อวนิชรักน้ำเทียง พ่ออจำรัดบุตรพ่อแม่สมานพ่อบุญเหลือเพียงสกาแม่สำราญพมโยธาแม่น้อยทำไมเอ็นคุณนิพาพรสาแก้วคุณชัยยันนาหัวนินคุณประจักษ์ มิตรศิษย์เก่าโรงเรียนคำแสนวิทยาสัน นำทีมโดยผอจำรัดบุตรพรหมผอสมศักดิ์นาหัวนินวันพลอยสังวรนิรันดร์คุณพัสวีคุณชนะชัยดวง ในทุกโอกาสตลอดกาลศาสนัมปิจะโลกันจาเทวารกันโตสัพพทา และช่วยอภิบาลรักษาพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สุขสบายคลายโศกเกษมสารด้วยอานุภาพเทวันรักษาสิทธิโหนตุสุขีสาเพ ขอสัพพโลกทั้งน้อยใหญ่ จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัว ให้มีสุขครบถ้วนทุกคน เทอ ญ
สาธุ
พุทโธโยุมังคลทีนังมังคลังอิติวิสุตโตเทสโกมังคลทานังมังคลันตังนามามิหังธัมโมโยมังคลทีนังมังคลังอิติวิสุตโตเทสโกมังคลทานังมังคลันตังนามามิหังสังโฆโยมังคลทีนังมังคลังอิติวิสุตโต
สาธ
เทสโกมังคลทานังมังคลันตังนะมามิหัง
สาธุ
เชิญญาติโยมทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพร ต่อไปจะได้นำ ท่านทั้งหลายได้ขอพร ต่อเรา ถวยเทพเทวาอัน ที่มาสิงสถิตรักษา ตลอดจนถึงขอพรอันสูงสุดจากพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์โสติผลแก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วกัน สัพพะโทคาวินาสันติสัพพพยาวินาสันติสัพพโรคาวินาสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะปริวาตปติทิวาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปฏิชาเยตปฏิพระมโนอัตสะปมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสา เต สิทธิจิตจังกิจจานุกิจกิจได้ชอบกิจประกอบสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร่างรุดได้ดังประสงค์เถินนา สิทธิกัมมังการใดที่คิดปองฉลองพระเดชาเจ้าลา อย่าลิดอย่าลาชาสลิดได้ดังประสงค์พันเทินสิทธิการิยาตถาคโตภาสัพพัญโยตัสรู้จบมารสยบหลีกแล้ว ขอปัทวะอันตรายแคล้วพ้นภัยพันผ่านฉะนั้นนา สิทธิเตโชชโยนิจจังเรื่องเดชปรากฏผู้ทรยศปองลายจงกาบภัยแพ้พ้นพองภัยผ่านเทินนา สิทธิลาภนิรันตลังลาภสุขสิ่งสันจงนิรันหลังล้นดังนาทีทวนทนอย่ารู้ขาดสายเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสัพพพรจงประสิทธิ์แก่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาร่วมในพิธีนี้ตลอดจึงขอบครัว จงมีความสุขสวัสดีให้เสร็จสมดังข้าพร้อมพันนั้นเถิ ญ อันหนึ่งขออัญเชิญเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์มาช่วยช่วยดำรงดำรงพิธีธรรมให้สำเร็จกุศลตามความมุ่งมา่อันหนึ่งท้าวทัตรสมหาราชเรื่องเดชประจำทิศบุรพาพร้อมด้วยบริวารเหล่าคนทันอันกล้าหาญมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุณหกอันสถิตด้านทิศทักษิณมีเทพยดาทั้งสิ้นเป็นยศบริวารด้วยเดชาอันกล้าหาญบรรลือฤทธิ์ท้าววิรุณปักอันสถิตด้านประจิมทิศมีหมู่พญานาคอันเรืองฤทธิ์เป็นบริวารอีกท้าวโลกบาลเวรุราชผู้มหิทธิฤทธิ์อำนาจทิศอุดรมีหมู่อสูรนิกรเหล่ายักษา อันมีมหิทธิฤทธิ์ศักดาเป็นบริวาร จัตตารโรมหาราชาขอเชิญสี่เหล่าเท้ามหาราชตุมมหาราชราชิกากุศลวัตในครั้งนี้ให้ประสบสุขสวัสดิ์สวัสดีนิราชโรคเจริญสุขนฤโศกนฤภัยด้วยทุกประการทุกท่าน เท
สาธุ
ิด
สาธุ
ชยันตุพลโตอิทธานะศีลาเนคขมมะปัญญาสหวิริยติสัจจาอธิฐานสเมนตุเปขาอุทยาวิโสธาวินติอเสสโตในที่สุดนี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นสรณะสูงสุดของเหล่าทวยเทพเทวาและมนุษย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงได้ดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมและผู้มาร่วมพิธีในครั้งนี้จงประสบสุขความสุขสวัสดีความเจริญสำเร็จผลสมความปรารถนา จงทุกประการเทอญ สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพธัมมาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพสังฆาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
สาธุสาธุสาธุ
ติ
ส
การ เหล่าบวยเทพเทวาก็เสร็จสิ้นมีดอกไม้โปรยไหม ขอเล่นเชิญนะขอเล่นเชิญคณะท่านเจ้าภาพนะ คุณ
ธัญพรม่วงมุก
คุณธัญพรม่วงมุกคุณชัยวัฒน์หวานคำพร้อมด้วยคณะศรัทธานะมาโปรยดอกไม้แล้วก็ที่เหลือ ก็หยิบเอาคนละ สองสามองค์ต่อพานก็ได้แล้วก็ไปโปรยฐานนะพระสีวลีของคณะเจ้าภาพทุกๆคนเลยนะขอเรียนเชิญเอาแบ่งๆกันไปแบ่งๆกันไปอ้าว แบ่งๆกันไปนะ อ่ะโปรยเลยเลย อ่ะโปรยเลย โอเค อ่าเมื่อโปรยเสร็จดอกไม้เสร็จแล้วก็ญาติโยมก็ตั้งแถวนะเราจะได้เทพระพระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถา อ่าญาติโยม อ่าญาติโยมเราอ้าว อ่าญาติโยมก็โปรย อ่าโปรยดอกไม้นะโปรยดอกไม้ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้อ่าเทพระ นะเทพระ อ่าโปรยที่ฐานนะแต่ละองค์ด้วยแต่ละองค์ด้วยนะแต่ละองค์ด้วย อ่าเสร็จแล้วใครโปรยดอกไม้เสร็จแล้วญาติโยมใครที่พอมีกำลังตั้งแถวเลยนะตั้งแถวเดี๋ยวเราจะได้หล่อพระ นะเราจะได้หล่อพระโอกาสที่เราจะได้ร่วมกันหล่อพระนี่หาได้ยากนะบางคนเกิดมาตลอดทั้งชีวิตยังไม่เคยร่วมเลยนะยังไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นเป็นบุญของพวกเรา มีกำลังขอเรียนเชิญ ผู้ใดปวดแขนไม่ยกปูนกะสีเศร้าปวด เอ่อผู้ใดปวดขาไม่ยืนกะสีเศร้าปวดคันผู้ใดยุหันกะรักษาเจ้าของคือเก่าหัน เอออ้าว เอออ้าวอ้าวญาติโยมมาเลยมาร่วมด้วยช่วยกันเนอะมาร่วมด้วยช่วยกันใครที่พอมีกำลังอ้าวใครที่พอมีกำลังมา เออโอกาสครั้งหนึ่งนี่โอ้หายากเลยญาติโยมท่านทั้งหลาย อ่าญาติโยมท่านทั้งหลายกว่าที่เราจะได้ร่วม
กามังปะทาขินังปะทาขินัง ปาเนเทเตปะทาขินาปะทาขินานิกาตวานรปันตาเตปะทาขิเนชยันโตโพธิยา สากยานังนันดิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุ จยมังคะเร ลังเกเสเสปทาวิโภคะเร
พระแม่ธรณีเลยยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ให้ญาติโยมอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเด้อมีโชคมีลาภทุกคนเอากราบพระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อ้าวมันหมานโชคโชคเด้อ ตัวไหนดีก็ซื้อเอาโลด ซื้อตัวมันออกหั่นละดีสุดนะ